6-7 ล้านจะหนีไหมเนี่ยพ่อ พ่อบอกว่าอะไรนะ6 ล้านได้อยู่แล้ว ต้นทุนแล้วคะพ่อ
ก็
ต้นทุนพ่อประมาณกี่ล้าน
ไม่เกิน1.5 ล้านไม่เกิน1.5 ล้าน
ไม่เกิน1.5 ล้านแล้ว6 ล้านเนี่ยกำไร4 ล้านกว่าบาทเลยนะเนี่ยรวมทั้งหมดแล้วอะเนาะ ทำไมพ่อถึงเปิดใจใช้ผลิตภัณฑ์ของเราล่ะครับเวอร์แพนสูตรไอออนก่อนใช้เนี่ยตอนนั้น
ก่อนใช้ไม่ดีนะไม่มากไม่มาก
ใช่ไหมคะ แล้ว เห็นพ่อเล่าให้ฟังว่าเก็บได้แค่ครั้งเดียว
เก็บปี
ครั้งเดียวปีนึงก็ครั้งหนึ่งก็จบเลย
ครั้ง จบ
หมดเลยม้วนเลย
ม้วนเดียว
<laughs> ม้วนเดียวค่ะต้นทุนล่ะคะพ่อ
ก็ลดลง
เมื่อก่อนเนี้ยต้นทุน
ลดลงเยอะลดลงเยอะ ใช่
ใช้ได้นานแค่ไหนแล้วคะพ่อ
ปีเนาะประมาณ1 ปี
อ๋อใช้มาแล้ว1 ปีผิวก็จะดีขึ้นใช่ไหมคะดีขึ้น
นะดีขึ้น ผิวใบดีขึ้นหมดนะดอกเดิกสมบูรณ์ดี
ค่ะ แต่เท่าที่เห็นนี่พ่อมันมีออกดอกอีกอะค่ะแล้วก็มีลูกเขียวๆก็มี
ออก ถัดมา
อันนี้ก็คือมันกำลังจะเป็นรุ่นต่อไปใช่ไหมคะ
ใช่
อันนี้พ่อเก็บไปกี่ครั้งแล้วคะอย่าง
สองรอบละสอง
2 รอบแล้วอันนี้2รอบนี่ก็คืออันนี้ก็จะเป็นรอบค่ะรอบที่3แล้วก็ยังมีอีกเขียวๆอีก
รอบที่สาม มี อยู่
ที่กำลังอันนี้รุ่นนี้จะเก็บได้ตอนไหนคะพ่อ
ก็อีกประมาณ2-3 เดือนนะครับ
2-3 เดือน
มันก็ไล่ๆกันมา
แล้วก็มีออกดอกอีกค่ะ
ออกดอก
อันนี้ก็คืออีกรุ่นหนึ่งเนาะค่ะที่มีดอก
สรุปแล้วก็คงจะเก็บทั้งปี
เก็บทั้งปี อันนี้เขาเรียกส้มทวายค่ะอ๋อนี่เป็นส้มทวายเนาะเก็บได้ทั้งปี
แต่ว่า ช่วงนี้ก็เก็บประมาณวัน100 กว่าตะกร้า
ตะกร้าหนึ่ง22 กิโลละ
22 กิโล
22 กิโล
เขียวเลยนะ
อันนี้เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดูแปลงทางด้านนู้นกันเนาะพ่อว่าส้มอายุเกือบ10
ค่ะ
ปีเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคนไม่ค่อยหวังกันแล้วนะพ่อเนาะชาวสวนไม่ค่อยจะมีความหวังแล้วค่ะว่า
ใช่ละใช่ละ ท้อเขาท้อกัน
เขาจะเขาท้อว่าจะให้ผลผลิต ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่มันจะมีแต่ลดลงใช่ไหมคะแต่ว่าแปลงของพ่อเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าส้มเนี่ยสวยขนาดไหนเดี๋ยวตามไปชมกันเลยค่ะ
ใช่
ค่ะตอนนี้นะคะข้างหลังเราจะเป็นส้มสายน้ำผึ้งที่อายุ10 กว่าปีแล้วนะคะ
ถ้ายาตัวนี้ไม่มีมาก็คงจะเหมือนสภาพเดิมแหละ เฉา
เป็นยังไงบ้างคะ
มันเศร้ามันเรื่องนะ
มันเหลือง
ผลผลิตก็อ่อนตอนนี้ก็โอเคทั้งต้นทั้งใบทั้งลูก เขียวทั้งดอกด้วย
6-7 ล้านจะหนีไหมเนี่ยพ่อ พ่อบอกว่าอะไรนะ6 ล้านได้อยู่แล้วต้นทุนแล้วคะพ่อ
ก็
ต้นทุนพ่อประมาณกี่ล้าน
ไม่เกิน1.5 ล้านไม่เกิน1.5 ล้าน
ไม่เกิน1.5 ล้านแล้ว6 ล้านเนี่ยกำไร4 ล้านกว่าบาทเลยนะเนี่ยรวมทั้งหมดแล้วอะเนาะ
ก็คงจะใช้ตัวนี้ไปตลอด
ค่ะ
นะเพราะมีความมั่นใจมันก็เห็นเนี่ยมันเขียวมันดีทุกอย่างเนาะก็เลยมั่นใจต้นทุนก็ลดถ้าเปลี่ยนไปใช้อย่างอื่นเดี๋ยวก็ผิดตกถูกอีกอะยุ่ง
ทางบริษัทยินดีอย่างยิ่งนะคะที่ได้นำเวอร์แพนนำสิ่งดีๆมาสู่เกษตรกรค่ะที่จะสามารถช่วยเกษตรกรลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของเราไม่มีสารพิษเจือปนสามารถเพิ่มผลกำไรได้ แน่นอนเกษตรกรรมไทยยั่งยืนค่ะแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะรอชมกันนะคะว่าเราจะไปที่สวนไหนวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ
ใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้